มาถึงในช่วงที่เราจะตอบคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านนะครับที่ส่งคำถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องราวของผลิตภัณฑ์ Operation BIM นะครับผ่านทาง member@bim100.com นะครับซึ่งวันนี้เราก็รวบรวมคำถามมาเป็นหมวดหมู่เป็นคำถามในกลุ่มใกล้เคียงกันนะครับเพื่อจะมาพูดคุยกับท่านรองศาสตราจารย์ดร.อำไพ ปั้นทองครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่
ครับน้อง
สวัสดี
ะ
ปลา
ค่ะ
เอาล่ะวันนี้กลุ่มคำถามเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของคำว่าการติดเชื้อ
ค่ะ
หรือ โรคที่เกิดจากการติดเชื้อ
ค่ะ ก็โรคที่เกิดจากการติดเชื้อก็มีเชื้อหลายชนิดนะคะก็จะมีตั้งแต่แบคทีเรียเชื้อราไวรัสแล้วก็ปรสิต
ครับ อืม อืม
นะคะ
เราจะแบ่งยังไงดีฮะ
ซึ่งโดยปกติเนี่ยนะคะการติดเชื้อเนี่ย เราจะสังเกตได้ว่าบางคนติดบางคนไม่ติด
ครับ
ซึ่งอันนี้มันก็จะเกี่ยวข้องกับว่า ชนิดของเชื้อปริมาณเชื้อ
อืม
ความแข็งแรงของร่างกายหรือภูมิต้านทานที่ดี
ครับ
ค่ะ
งั้นถ้าภูมิต้านทานดีก็บางคนจะไม่เป็นโรค
อ่าฮะ
แต่ถ้าร่างกายอ่อนแอลงภูมิต้านทานไม่ดีอันนี้ก็เป็นโรคได้
อ่าฮะ
ทีนี้การติดเชื้อเราก็อาจจะแบ่งเป็นติดเชื้อไวรัส
ครับ
ก็เช่นไวรัสตับอักเสบ
อืม
ไข้หวัดใหญ่คางทูม
อันนี้เป็นส่วนใหญ่
ไข้เลือดออกที่เรารู้จักกันนะคะ
อ่า ครับครับ
อ๋อค่ะ
หรือไวรัสที่ก่อให้เกิด มะเร็งก็ได้นะคะ
อืมอืม
อืม
ถ้าเป็นเชื้อแบคทีเรียก็อย่างเช่น โรคไทฟอยด์โรคฉี่หนู
ครับ อืม
อะไรอีกเลือโรคไข้การหลังแอนอะไรอย่างเงี้
อ่
ค่ะ
ยนะคะมีหลายอย่างถ้าเป็นเชื้อราก็เช่นเชื้อราบริเวณผิวหนัง
า คือ ครับ
เชื้อราในช่องปากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืมอืมอืม
บางคนก็มีเชื้อราขึ้นสมองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ถ้าเป็นปรสิตก็อย่างเช่นโรคมาลาเรีย
พวกพยาธิอะไรพวกนี้
อันนี้เป็นเชื้อปรสิตนะคะแล้วก็พวกพยาธิต่างๆตัวกลมตัวแบน
อ่า อ่าฮะ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับอืม
รวมทั้งพยาธิใบไม้ตับอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นเชื้อปรสิต
ซึ่งเราจะเรียกรวมๆว่าเป็น
เป็น
การติด
การติด
โรคติดเชื้อ
เชื้อ
เชื้อ
ค่ะเป็นโรคติดเชื้อทั้งหมดนะคะแล้วแต่ว่า
อืม
อืม
เชื้ออะไร
ซึ่งบางครั้งเนี่ยผมจะได้ยินคุณหมออธิบายกับคนไข้ว่าติดเชื้อก็ต้องไปกินยาฆ่าเชื้อ
ค่ะ
อืม
คราวนี้แต่ว่าก็ต้องไปแบ่งอีกว่าสาเหตุของการรักษาด้วยเพราะว่าสาเหตุมาจากเชื้อตัวไหน
ค่ะก็คือว่าอย่างนี้นะคะแม้กระทั่งเชื้อแบคทีเรียเนี่ย
ครับ
บางครั้งเขายังต้องส่งเชื้อเนี่ยไปเพาะก่อนแล้วดูว่ายาตัวไหนจะใช้ได้ผลดี
โอ
อื
มัน
ม
้
ต้องแยกกันเชื้อไวรัสก็จะใช้ยากลุ่มหนึ่งแบคทีเรียมียาตั้งหลายกลุ่มที่จะต้องใช้
ค่ะ
อืม
อืม
เชื้อราก็มียาหลายกลุ่มนะฮะ
ค่ะ
ครับ
อย่างปรสิตก็ส่วนใหญ่ก็จะเอาไปฆ่าเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืมเพราะฉะนั้นคำว่ายาฆ่าเชื้ออย่างที่เราพูดถึง
รวมหมดเลย
มันก็จะรวมหมด
ค่ะ
ซึ่ง จะใช่อาการอักเสบไหมฮะ
ไม่ใช่อะค่ะ
อืม
คือการติดเชื้อเนี่ยมันไปก่อให้เกิดการอักเสบขึ้นมา
อ๋อ
เพราะว่าเชื้อก็คือสิ่งแปลกปลอม
อ่าฮะ
ค่ะ
ทีนี้เวลาร่างกายจะกำจัดสิ่งแปลกปลอมเนี่ย
ครับ
มันจะทำให้เกิดการอักเสบขึ้นมาก่อนจริงๆการอักเสบนี่มันเป็นขบวนการอันหนึ่งที่
เพราะฉะนั้น หลังจากติดเชื้อ
ใช้ เตือนร่างกายว่าขณะนี้มีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นนะ
อืม
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะทานยาแก้อักเสบนี้ไม่ใช่ว่าใช้ได้กับการติดเชื้อทุกโรค
ค่ะทีนี้ยาแก้อักเสบมันก็มีสองแบบ
ค่ะ
อักเสบติดเชื้อและอักเสบไม่ติดเชื้อ
โอ
ถ้าอัก้เสบไม่ติดเชื้อก็เป็นยาพวกที่เราแก้อักเสบตามข้อตามกล้าม
อ๋อ
อ่าฮะอ่าฮะอ๋อพวกนี้ที่มี
เนื้อ
อ่า
ค่ะ
การใช้งานจากพฤติกรรม
ค่ะ ค่ะถ้าอักเสบติดเชื้อเราก็ต้องไปดูว่าติดเชื้ออะไร
อืมอืม
อืม
ค่ะ
อืมอืม
ก็คือต้องไปตรวจสอบก่อนว่าติดเชื้ออะไรแล้วก็ค่อยทานยา
ค่ะ ค่ะ
คือ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่จริงๆเนี่ยเรื่องของการทานยาเนี่ยต้องปรึกษาเภสัชกรกับคุณหมอนะฮะ
ค่ะต้องปรึกษาแพทย์
ใช่ค่ะ
เออ
ด้วยนะคะ
ค่ะแล้วในเรื่องของภูมิคุ้มกันที่สมดุลล่ะคะอาจารย์คะสามารถที่จะดูแลในปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการติดเชื้อได้ยังไงบ้างอะคะ
ค่ะก็อย่างที่เราบอกตอนต้นว่าบางคนติดเชื้อง่ายบางคนไม่ติดเชื้อ
ค่ะ ไม่ติดเลย
อือฮึ
อันนี้มันก็บอกถึงว่าเราถามว่าทำไมคนนั้นไม่ติดเชื้อเพราะเขาแข็งแรง
ครับ
ทำไมเขาแข็งแรงล่ะก็ภูมิคุ้มกันเขาดี
อื
อืม
ม
แต่คนที่ร่างกายอ่อนแอระบบภูมิคุ้มกันมันก็อ่อนแอไปด้วยใช่ไหมฮะอันนี้
ค่ะ
ครับ
ก็จะติดเชื้อได้ง่ายเพราะฉะนั้น
แต่แข็งแรงก็ไม่ได้บอกว่าภูมิคุ้มกันจะแข็งแรงด้วยใช่ไหมฮะ
ส่วนใหญ่การออกกำลังกายจะเสริมภูมิคุ้มกัน ถ้าร่างกาย
อ๋อ
อืม
แข็งแรงนะฮะ
อือฮะ
ค่ะ
การนั่งสมาธิการที่มีอารมณ์ดีการทานอาหารที่เป็นอาหาร
อืม
อืม
สุขภาพพวกนี้เสริมภูมิคุ้มกันหมดเลย
อืมอืมอืมอ๋อเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำควบคุมเรื่องของโภชนาการที่ดี
อืม ค่ะ
ค่ะ
มีอารมณ์ที่แจ่มใสนะครับไม่มีภาวะของความเครียดอะไรต่างๆมารบเร้าอย่างนี้เนี่ยก็ถือว่ามีภูมิคุ้มกันที่ดีในระดับหนึ่งได้
ค่ะ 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 ค่ะใช่ค่ะ
นะฮะ
อืม
ถ้าขาดเช่นบางคนพักผ่อนน้อยมีอารมณ์เครียดโกรธจัดหงุดหงิดแล้วก็ไม่ได้มีการออกกำลังกาย
ค่ะ ค่ะคือคนกลุ่มนี้ระบบภูมิคุ้มกันก็จะไม่ค่อยแข็งแรง
ครับ
ค่ะ
นะคะ
อืม
คนกลุ่มนี้ก็จะติดเชื้อได้ง่ายไม่ว่าจะเป็นเชื้อหวัดเชื้อไอ
ครับ
อะไรพวกนี้จะติดได้ง่าย
อืม
เราจะทราบสภาวะภายนอกไหมครับเช่นเวลาที่ เริ่มรู้สึกว่าจะมีภูมิคุ้มกันลดลงหรือต่ำลง
ส่วนใหญ่เราจะรู้ด้วยตัวเองคือเราจะ
จะมีสัญญาณบอกไหม
เหนื่อยเพลีย
อ่อนเพลียเหนื่อยง่าย
อ๋อ
อืมอืม
นะคะรู้สึกไม่กระฉับกระเฉงอะไรพวกนี้ค่ะ
อย่างเวลาเราแบบว่านอนน้อยอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ค่ะใช่ค่ะ
ก็จะเป็น
เออ
หวัดได้ง่ายมัน
ตา
ใช่
เกี่ยวเหมือนกัน
จะมองได้ไม่ค่อยชัดจะรู้สึกเพลียๆล้าๆอ๋อนั่นก็เป็นสัญญาณที่ร่างกายเตือนเราละ
ใช่ ค่ะ ถูกต้องค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับยิ่งถ้าเกิดไปเจอ สภาวะที่จะต้องอยู่ในที่สาธารณะ
อืมคนเยอะ
อยู่ในที่ชุมชนมีคนเยอะๆอันนั้นก็มีความเสี่ยง
ค่ะซึ่งอันนั้นจะเสี่ยงต่อการติดเชื้อค่อนข้างเยอะ
ๆ
เรา
อืม
อืม
สังเกตดูเด็กนักเรียนที่เรียนอยู่ในห้องเดียวกันนะคะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าคนหนึ่งเป็นตาแดงประเดี๋ยวตาแดงกันทั้งห้อง
ติดกันหมด
ค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าคนที่ไม่ติดก็แสดงว่า
ภูมิคุ้มกันเขาดี
เพราะฉะนั้นเนี่ยการสร้างภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงเอาไว้ก่อน
อืม
ค่ะ
สามารถทำได้ไหมฮะ
ทำได้ค่ะ ทำได้โดยวิธีไหนบ้าง
ครับ
ค่ะ
ออกกำลังกายนะคะพักผ่อนให้เพียงพอ
อืม
ค่ะ
ครับ
ทานอาหารที่เป็นอาหารสุขภาพ
อืม
แล้วก็อารมณ์
อารมณ์
ค่ะ
อันนี้สำคัญมากนะฮะ
จะต้องไม่เครียดค่ะ
อืม
แล้วผลิตภัณฑ์ Operation BIM สามารถช่วยเสริมได้ไหมฮะอาจารย์
อันนี้จะเสริมได้ดีมากเลยเพราะว่าผลิตภัณฑ์ Operation BIM นี้จะไปปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุลไปช่วยเสริมสร้างเพราะว่า ผลิตภัณฑ์ Operation BIM นี้ก็เป็นอาหารเสริมชนิดหนึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
เป็นอาหารสุขภาพทั้งนั้นเลย
ครับ
อืม
อันนี้ก็จะเข้าไปช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้เกิดภาวะสมดุลแล้วก็เป็นพลวัต
อืมเพราะฉะนั้นในเด็กในผู้ใหญ่หรือว่าในคนสูงอายุก็สามารถที่จะสร้างเอาไว้ก่อนได้
นะ ใช่สร้างได้ส่วนใหญ่ในเด็กเนี่ยเด็กเล็กเนี่ย
ค่ะ
ถ้าได้ดื่มนมแม่เขาก็จะมีภูมิคุ้มกันที่ของแม่ติดมาใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะในเด็กเล็กนี่ระบบภูมิคุ้มกันจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่เพราะฉะนั้นจะสังเกตได้ว่าเด็กที่อายุ 1-5 ตั้งแต่แรกคลอดมาจนถึง5ขวบเนี่ยจะเป็นหวัดง่ายเป็นไข้ง่ายอยู่ตลอดเวลาแต่ถ้าพ้นระยะนี้ไปแล้วนี่เด็กก็จะเริ่ม
ครับ อืมอืม
มีภูมิคุ้มกัน
มีภูมิคุ้มกันที่ดีขึ้นแล้วก็แข็งแรงขึ้น
มิน่าเขาถึงบอกว่าให้ดื่มนมแม่จนถึง2 ขวบ
ค่ะ
จะเป็นภูมิต้านทานที่ดี
ค่ะขวบครึ่งถึง2ขวบนะคะ
อื
อืมค่ะอาจารย์คะและอย่างเวลาที่เรา
ม
ติดเชื้อมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราทานตัว Operation BIM เราสามารถที่จะทานยาฆ่าเชื้อควบคู่ด้วยได้ไหมคะ
อ๋อจริงๆเนี่ยถ้าเป็นเยอะเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ครับ
เวลาหมอสั่งยาให้เนี่ยควรจะทานยาคู่ไปด้วย
อืม
เพราะว่า
อืม
Operation BIM เป็นอาหารเสริม
ครับ
Operation BIM ไม่ได้มีผลต่อโรคโดยตรง
อืม
Operation BIM ไปทำให้ ร่างกายเนี่ยปรับภูมิคุ้มกันให้เกิดภาวะสมดุล
ครับ
เพราะฉะนั้นก็จะไม่ออกฤทธิ์ทันทีเหมือนยาแผนปัจจุบัน
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นการใช้ควบคู่ไปกับยาแผนปัจจุบันมันก็จะช่วยเสริมกัน
ไม่ตีกัน
ไม่ตีกันเพราะว่า Operation BIM ไม่ได้มีผลโดยตรงต่อโรคเหมือนยา
คือไม่ตีไม่ต้านกัน
ไม่ตีและไม่ต้านนะ
ไม่เหมือนกับอย่างในยาจีนบางประเภทก็จะต้องไม่ให้กินควบไปกับยาแผนปัจจุบันใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีข้อสงสัยว่าเมื่อต้องรับประทานยาที่คุณหมอสั่งอยู่เป็นประจำแล้วสามารถรับประทานผลิตภัณฑ์ของ
ค่ะ
Operation BIM ได้ไหม
ค่ะ
ก็ยืนยันว่าทานได้
ทานได้ค่ะ
นะครับแล้วก็ไม่มีผลข้างเคียงหรือขัดแย้งกันใดๆทั้งสิ้นด้วย
ค่ะ ไม่มีผลขัดแย้งค่ะค่ะ
นะครับอย่างกรณีถ้าเกิดติดเชื้อแล้วเป็นแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ทานผลิตภัณฑ์ Operation BIM เนี่ยจะช่วยทำให้อาการหายเร็วขึ้นไหมครับอาจารย์
อันนี้น่าจะทำให้หายเร็วขึ้น
อืม
เช่นบางที หมออาจจะบอกว่าสั่งยาให้10วันอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าเราทาน
ครับ
Operation BIM ไปด้วยเนี่ยบางที 4-5 วันก็ ดีขึ้นแล้ว นะคะเพราะ
อืม
พอดี
ว่ามัน
หายเร็วกว่า
ขึ้นบาง
เสริมค่ะ
ปกติ
อ่าฮะ
ช่วยเสริมมันจะหายเร็วกว่าปกติ
ค่ะ
แต่ในคำสั่งแพทย์มักจะบอกว่าต้องทานยาให้ครบ
ค่ะจริงๆที่ต้องทานยาให้ครบนี้เพื่อไม่ต้องการให้เชื้อดื้อยา
เชื้อที่อยู่ในร่างกายเราอืม
ค่ะ เพราะว่า เชื้อพวกนี้ มันจะมีการแบ่งตัวตลอดเวลาใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
แล้วยาที่ใช้ฆ่าเชื้อเนี่ยมันไม่ได้ฆ่า 100% ทีเดียว
อืมฮึ
มันจะอาจจะฆ่าเป็น
อืม
90% 99%
อ่าฮะ
ค่ะ
ทีนี้ถ้ามันเป็น 99% ไปเรื่อยๆเนี่ยเชื้อหมดไหม
ไม่
ไม่
ใช้
หมด
หมด
เวลาเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องใช้ยาให้ครบกำหนด
อืม ทานต่อเนื่อง
อืม
คือเราต้องกำจัดให้หมดอย่างนี้
อืมแต่หลังจากนั้นแล้ว
อืม
ค่ะ
เมื่อยาหมดอาจจะทานผลิตภัณฑ์บิมเนี่ยต่อเนื่อง
ค่ะ
ต่อเนื่องได้
ได้
ต่อเนื่องไปได้เลยค่ะก็มันก็จะช่วยป้องกันการติด
เออ
อืม
เชื้อต่อ
ค่ะ
อืม
ไปค่ะ
แล้วข้อแนะนำในการปฏิบัติตัวคะของคนที่อาจจะติดเชื้อแล้วเงี้ยค่ะต้องดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ
ก็ อันแรกก็ปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัดนะคะ
ครับ
แล้วก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยงการติดเชื้อ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ทำให้ร่างกาย มีภูมิคุ้มกันที่ดี
ครับ
อย่างที่บอกก็คือต้องออกกำลังกายเป็นประจำทาน
อ่าฮะ
อืม
อาหารสุขภาพนะคะไม่มีความเครียด
ค่ะ
อืม อ่าฮะนั่นก็จะเป็นหนทางที่จะป้องกัน
พักผ่อนให้เพียงพอด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
โรคที่จะเข้ามาทำร้ายเราได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับแต่อย่างที่บอกนะครับว่าเมื่อรับประทานยาที่แพทย์สั่งแล้วไม่ใช่ว่าเมื่อคุณกลับมาเป็นอาการนั้นอีกจะสามารถทานยาตัวเดิมได้
ค่ะ
อันนี้หลายคนมีความเข้าใจอย่างนั้นใช่ไหมอาจารย์
จริงๆต้องไปพบแพทย์นะคะเวลา
ค่ะ
อืม
เรา มีโรคติดเชื้อเกิดขึ้นเนี่ยเพราะบางทีมันอาจจะไม่ใช่เชื้อตัวเดิมก็ได้
ครับ ครับ
อืมค่ะ
คือหลายคนอาจจะรู้สึกไปเอง
ค่ะ
พอเริ่มรู้สึกมีไข้เอาละคล้ายๆอันนั้น
ไปซื้อยา
ค่ะ
ไปซื้อยาตัวเดิมมา
มาทานเอง
ค่ะ
ทานอีก
ค่ะ
ซึ่งบางครั้งเนี่ยอาจจะไม่ได้ติดเชื้อเลยก็ได้ เพราะว่า
อืม
อืม
คนเรามีไข้มีสาเหตุหลายแบบไม่ใช่ติดเชื้อ
ค่ะ
ครับ
เสมอไปนะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ย
อืม
เขาพยายามจะไม่ให้มียาหนึ่งเม็ดประกอบด้วยยาหลายๆอย่าง
ครับ คือใช้เฉพาะทางไปเลย
อย่าง
อืม
ใช้ตามอาการไปดีกว่า
อื
อื
นะคะ
ม
มเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราไม่มีความรู้นะครับก็อย่าไปสันนิษฐานเอาเองนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับอย่างน้อยปรึกษาแพทย์ก่อน
ค่ะค่ะ
นะครับถ้าเกิดยังไม่ดีหรือว่ายังไม่มีอาการที่ดีขึ้นอาจจะปรึกษาความคิดที่สองความคิดเห็นที่สองของแพทย์ท่านอื่นก็ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับอย่าไปตัดสินใจซื้อยารับประทานเองเพราะว่ามันจะทำให้มีการดื้อยา
ถูกต้องค่ะ
พอดื้อยาแล้วมันจะส่งผลยังไงฮะอาจารย์
ค่ะ ก็ต่อไปคุณจะต้องหายารักษาที่มันแรงขึ้นที่มันมีฤทธิ์แรงขึ้นบางทีอาจจะรับประทานไม่หายอาจจะต้องฉีดเข้าเส้นเลือดอะไร
อืม
อื
อย่างเงี้ยนะคะ
ม
อืมซึ่งมันนั่นจะส่งผลรุนแรงกว่า
ค่ะ ใช่เพราะว่ายายิ่งถ้าแรงเราก็ไม่รู้ว่าฤทธิ์ข้างเคียงมันจะแรงตามไหมหรือความเป็นพิษมันจะตามขึ้นมาด้วย
ค่ะ
อืม
ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม ครับ
ทางที่ดีก็คือปรึกษาแพทย์นะคะ
ครับผมถามเผื่อสำหรับในกรณีบางคนเป็นบ่อยมาก
อืม
เช่นเดี๋ยวเออะติดเชื้อนั่นเดี๋ยวเออะติดเชื้อนี่
อันนี้ล่ะบอกถึงว่าระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอ
อ่อนแอ อื
จากปกติไอจนผมนอนไม่ได้ครับ
อืม
นอนไม่ได้พอได้ขึ้นบกมาผมก็ ไปหาหมอ
ครับ
หมอก็ให้ส่งเสมหะครับ
อืม
ก็ พอไปส่งหมอบอกว่าเป็นวัณโรคนะ
หืม คือไอ
ไอออกมา
แล้วหมอให้เก็บเสมหะไปตรวจ
ครับผม แต่คือก่อนหน้าที่ไปหาหมอผม ไอออกมาเป็นเลือดครับผม
มีไอเป็นริ่มเลือด
ครับ
อ๋อหมอบอกเป็นวัณโรครุนแรงไหมครับ
คือหนักมากครับ ก็ หมอบอกว่าเป็นวัณโรคแล้วผมก็ยังไปลงเรือต่ออีก
อ้าว
ไปอยู่เรือต่ออีก
ก็ต้องไปอ่ะทำงาน
ก็คืออีกหนึ่งอาทิตย์ไปสิงคโปร์ครับผม
เออ
ก็ต้องทนตัวเองไปหมอบอกว่าถ้า จะต้องทานยา6 เดือนอยู่แล้วใช่ไหมครับ6 เดือนแต่ถ้ายังไม่หายก็ต้องทานต่อไปอีกนะ
อืม
ให้มันเป็นปกติก็ เขาบอกว่า6 เดือนนะครับ
อืม
แต่พอเวลาผ่านไป ช่วงนั้นก็เอาทานยามาเอายามาทานนะครับ
ครับ
ก็ ไม่ดีขึ้นนะครับ
อืมอืม
หนักกว่าเดิม
อืมคือ
ก็ ร่างกายผมก็ผอมมากกว่านี้ที่ตรงนี้ผอมแล้วผอมมากกว่านี้
โอ้โห
ครับผมแล้วก็หอบเหนื่อยง่าย ผิวหนังนี่ลอกเลยนะครับ ครับผม
แล้วได้เอ็กซเรย์ปอดดู
เอ็กซเรย์ด้วยครับปอดก็เป็นรู
ได้บอกเป็น ขนาดไหนฮะ
ปอด หมอบอกว่าก็ ใหญ่เหมือนกันนะครับหมอแต่มันหลายรูครับ
โอ
ไม่ใช่รูเดียว
้ทั้งใหญ่ด้วยและหลายรูด้วย
ครับผมทั้งแม่ครับผมคุณแม่ก็
ครับ
search อินเทอร์เน็ต
อืม
เจอของเจอเป็น อาหารเสริมก็คือบีมนะครับ
ครับ
ไปซื้อที่ศูนย์เลยครับ
ครับครับ
ซื้อมาให้
อืม
ผมก็ ไม่อยากกิน ก็คือแค่เฉพาะยาหมอผมก็เยอะแล้ว12 เม็ด
ต่อมื้อ
เม็ดเท่านิ้วโป้งครับ
อ่ะเสร็จปุ๊บคุณแม่ก็เอาบีมมาให้ทาน
ครับ
แล้วเป็นยังไงครับทานสีอะไรฮะ
ผมทานสีเขียวครับผม
ทานสีเขียวเป็นยังไงบ้างรู้สึกอะไรบ้าง
ช่วงนั้นก็บางทีก็ทานบ้างไม่ทานบ้างครับเพราะว่า
ก็ไม่เชื่อนี่
ใช่ครับเพราะที่ทานเพราะว่าแม่ ยัดเยียดให้ทานครับ
อืม
เอาเหอะอะไรเงี้ย
ก็ไหนๆ 12แล้วอ่ะก็กินไปอีกสองจะเป็นอะไรไป
ไอ้สักหน่อยอะไร ใช่อีกสักหน่อยสักหน่อยอะไร
เออเออเออ
ผมก็เลย ทานพอทานแต่ก็ไม่ได้ทานจริงจังอะไรมากครับ ก็ทีนี้ไม่ดีขึ้น
อืม
หนักกว่าเดิมผมร่วง ผม เป็นกระจุกเลยครับผมร่วงหนักโอ้โหทีนี้
ผมร่วง
ครับ
โอ้โหกลัวตายไหม
โอ้โห ผมเดินขึ้นเครื่องยังไม่ไหวครับ อาการนั้นกลับมาคนเดียวด้วย
อืม
พอกลับมาก็ บีมหมด
อืมอืม
ก็เลยโทรบอกแม่ ให้แม่สั่งซื้อให้
ครับ อืม
แม่ก็เลยส่งกลับมา มีเป็นแผ่น ซีดีครับเป็นแผ่นครับผมก็เลยกลับมาเปิดดูที่บ้าน
อ๋อฮะอ๋อฮะ ครับ
เปิดดูก็ผมก็เนี่ยครับเหมือนมานั่ง เหมือนกันทุกอย่างแบบนี้ครับแล้วก็
เออมานั่งดูรายการนี่แหละ
ครับ แล้วก็จะมี ที่ตอนวิจัยครับเหมือนเม็ดเลือดขาวอะไรเงี้ยครับ
ครับ อ่าอ่าฮะ
ผมก็พอเข้าใจตรงนั้นว่า บีมนี่เหมือน เป็นตัวสร้างเม็ดเลือดขาวให้ตัวเองในความคิดของผมนะครับ
ครับครับ
สร้างเม็ดเลือดขาวเป็นเพชฌฆาตฆ่าเชื้อ
อืมอืมอืม
ตัวนี้ ครับผมก็เลย
เข้าใจถูกแล้วฮะ
ตรงนั้นก็คือผมเข้าใจตรงนั้นนะครับผมก็เลยอัดบีมเข้าไป
อ่า
ตั้งแต่วันนั้นนะครับตั้งแต่วันนั้นผมก็จากปกติกินแค่
อ๋อพอได้ศึกษาด้วยตัวเอง
ใช่พอได้รู้ตรงนั้นปุ๊บผมก็เลยอัดตั้งใจอัดโดยคนอื่นก็ไม่รู้นะครับ
อัดนี่หมายถึงกินเพิ่มเข้าไปนะ
แม่ เพิ่มเข้าไปเพิ่มจำนวนจากปกติผมก็กิน1
กี่เม็ด
เม็ด 2 เม็ดบางทีนี่ผมก็กินไป3 มื้อ
วันละสามวันละสามมื้อมื้อละ3 เม็ด
ครับผม
อ๋อฮะ
แต่ ก่อนหน้านั้นผมก็บางมื้อผมก็ไม่ได้ทาน
อืมอืมอืม
ครับผมแต่นี่ก็เลยอัดไปเลยวันละ9
คืออยากพิสูจน์เลย
2 อาทิตย์ครับก่อนหน้าที่ไปตรวจ เสมหะแล้วก็ตรวจปอดอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าหมอนัด
ครับ
ปรากฏว่า หมอบอกว่า ไม่มีเชื้อ
นี่คุณพูดหรือคุณหมอพูด
คุณหมอพูดกับผมครับผมก็งงอ่ะ มันหายจริงนี่
ไม่บอกให้หมอตรวจซ้ำดูอีกนิดนึงเหรอฮะ
ผมก็ว่าจะให้ตรวจซ้ำอยู่ครับแต่ หายแล้วก็คือหายครับ
เออ
ถ้าอย่างในกรณีที่เกิดทราบแล้วว่าตัวเองติดเชื้อนะครับไปหาหมอก็แล้วคุณหมอจ่ายยามาแล้วแต่อยากจะเสริมด้วยผลิตภัณฑ์
ค่ะ
Operation BIM ควรจะทานสูตรสีอะไรครับอาจารย์
ควรจะทานสูตรสีเขียวเพราะสูตรสีเขียวเป็นสูตรที่ปรับภูมิคุ้มกันให้เกิดภาวะสมดุลขึ้นมานะคะ
อืม
ซึ่งก็สามารถทานควบคู่ไปได้
ค่ะทานควบคู่กับยาหมอได้
มีขนาดและปริมาณนะครับ
โดยปกติแล้ว ถ้าติดเชื้อ
ครับ
มากอย่างเงี้ยนะคะก็ทานเช้า2เย็น2นะคะ
อืม
อาจจะในบางกรณีเช่น มีไซนัสอักเสบด้วย
ค่ะ
ก็อาจจะต้องทานวันละ6เม็ด
ครับ
นะคะ
อืม
2 2 2ไปเลย
ครับ
แต่ถ้าเพื่อแค่เสริมภูมิคุ้มกันป้องกันการติดเชื้อเราก็อาจจะทานเช้าเม็ดเย็นเม็ดก็พอ
ครับ
อืม
นะคะ
เอาล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยป้องกันแล้วก็สร้างภูมิต้านทานที่แข็งแรงไว้ก่อนปลอดภัยกว่า
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะครับวันนี้กราบขอบคุณอาจารย์มากคร
ขอบคุณค
ค่ะสวัสดีค่
ับ
่ะ
ะ